ละ กินให้หมดเลยทุกคนคิดว่าป๊อปคอร์นเนี่ยมันอยู่ได้กี่อาทิตย์ไหน
หยุด เออมัน
ให้ทายว่า
จะกินได้ป่าวะ
ป๊อปคอร์นชิ้นเบลเลอร์เนี่ย กี่วันกี่วันแล้วดีกว่าแล้วมันอยู่ได้นานที่สุด กี่วัน นี่ ซึ่งมันเยอะมาก
มัน มีวันหมดอายุป่ะป๊อปคอร์นอะ
เออมันมีปะมีใครรู้มั่ง ถามหาความรู้ป๊อปคอร์น
3 สัปดาห์ 3 วันหรอ
จริงเหรอ
หรออยู่ได้3 สัปดาห์เลยเหรอ
ผมมองไม่เห็น
9 สัปดาห์อันนี้
ฮะ
ไม่จริงละ
9 สัปดาห์เฮ้ย9 สัปดาห์ก็กินได้ดิอ่ะกินให้ดูหน่อย
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงอย่า
ไม่เดี๋ยว
ทุกคนอย่า fake news ได้ไหม
ซินี
คือมันท้องเสียนะคะ
น้องซินีเยียนใช่ไหมครับขอที่อยู่หน่อยเดี๋ยวส่งอันนี้ไปให้กิน
เอา
เอา พิสูจน์ไง
อ๋อเอาพิสูจน์
ก็กินได้ถูกว่าส่งที่อยู่มาด้วยเดี๋ยวส่งมาเอง
ไม่ก็ขึ้นลาละแก
ไม่อย่างนี้มันไม่ครึ่งนะ
หรอมันไม่ได้ขึ้นลานะดูดิ
กินไหม มันก็ยังกรอบอยู่
กินเหรอจะกินจริงเหรอ
ก็ไอพีกินนะไอพีกินอร่อยเลย
แล้วไอ้ดำๆนี่คือลาป่าวะ มึงมันขึ้นลาแล้วค่ะ
สวัสดีครับไม่มันกินได้4-5 วันนะใน Google ไอ้นี่มันกี่อาทิตย์นะ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์แล้ว
มึงเพื่อนกินหรือเพื่อนดมกันงานดูดิ <laughs> ดูดิ
กินได้จริงดิ
มันเยอะมากอ่ะแต่ไอพีมันกินอยู่นะ หรือว่าเราแบบก็กินได้ไม่ใช่หรอ
ไม่เกิน3 วันครับเพราะว่าผมกินหมดตั้งแต่วันแรก
เอ้า
จบ
กินคนเดียวมันเหงาวะดิ ไม่มีคนกินเป็นเพื่อนมันก็เลยแบบ
แล้วกูที่นั่งอยู่
ไม่กินดิ
เอากูไม่กินค่ะ
อิ่มพอดี
หมดอายุแล้วสองอาทิตย์อ่ะ
เออเหรอ
มันขึ้นลาแล้วเนี่ยเมื่อกี้ชิ้นเมื่อกี้
เออมัน
ลองหา
ลองหาใน Google ดูครับ 4-5 วัน
5 วัน เหรอ มันก็คงหมดอายุแล้วแหละ2 อาทิตย์อะไอ้บูมบูมบูมอย่ากินเลยมึง จบ รสชาติเป็นไง
ก็ปกตินะ
อ้าว
แค่มันรู้สึกมันนิ่มอ่ะมันไม่ได้กรอบ
ลองกินดู
ก็ไอพีมันกินอ่ะ
โอ้ยก็อร่อยนะ
อร่อยแต่แค่มันไม่กรอบมันแค่แบบนิ่มนิ่มลงกว่าเดิม ความรู้สึกเป็นไง
ไอ้บูมมีคนอยากให้มึงทำอาหาร
ทำอาหารตอนนี้ตู้เย็น ไม่มีแม้แต่ไข่ไก่ คือบ้านบูมมาทำได้เลยเดี๋ยวว่าผมจะทำไลฟ์สดที่บ้านบูมทำอาหารคือบ้านบูมของกินเพียบในตู้เย็น
เอาแล้วถ้ามีไข่จะทอดไหม
ไม่ทอด
เอา
อิ่มทอดให้ใครกินน่ะ
กูกินเอง
คือบ้านบูมบอกเลยมีเตามีอะไรพร้อมทุกอย่างที่คือที่นี่ก็ทอดได้นะแต่วันนี้ไข่หมดใช่ก็เลยมา
คุณพูดเป็นเล่นไปไข่มันจะหมดได้ไง
เนี่ยเราไปหาเลือกหาบอกว่าทำอาหารให้หน่อย อยากกินเลยค่ะถ้ามัน กินเข้าไปเดี๋ยวท้องเสียโอเคผมแปลให้ครับ เต้นให้ดูหน่อยเต้นอะไรน้องเอ้ย ไปดูใน TikTok เลยมีอะไรให้เต้นเยอะแยะเลยแล้วช่วงนี้มันมีแบบอะไรที่แบบเขาเต้นเต้นกันบ้างปะ พี่อิงไปไหนไม่รู้อ่ะอยู่กับเด็กหรือเปล่า อยู่ข้างล่างมั้งอยู่ชั้นสองมั้งมีปะมีปะ
มีไข่
เราควรจะทอดไข่อีกแล้วเหรอ คิดอะไรไม่ออกทอดไข่ไว้ก่อนเนี่ยนะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีพี่กากเต้นไปแล้วดิดู TikTok พี่กากดิแบบว่าเต้นไปแล้วนะพี่กากเต้นไปแล้วมึงตอนนี้มันยัง mass อยู่เหรอมึงยังมีคนทำเหรอพี่ทำเหรอพี่ว่างมากเลยตอนนี้พี่เพิ่งถ่ายงานเสร็จ ครับน้อง เดี๋ยวจะกลับบ้านไปเล่นกับหมาละแต่ว่ามาแวะมาไลฟ์นึงไม่ค่อยได้มาไลฟ์ ปกติได้ดูบูมไลฟ์ไหม ช่วงนี้บูมไลฟ์แต่ในแอปอื่นนะดิ
มีใครอยากให้บูมทอดไข่ไหม อ่ะ อืม
โอ้ย เบื่อแล้วทอดไข่อยากทอดหน้าเธอพี่ทำงานอะไรหรอเอ้าชิบหายละ พี่ทำงานอะไรพี่ก็คือ มึงกูทำงานอะไรอ่ะก็ถามกูอ่ะ
เป็นพรีเซนเตอร์ไง
เป็นพรีเซนเตอร์ของ lovepotion ขาย skincare ไลฟ์สด creator วิดีโอ TikTok นะคลิป TikTok ที่พี่ทำอยู่นี่มันคืองานพี่นะรู้ปะ
เออเป็นไงล่ะ โดนไปสิ
ก็คือการ entertain คนดู
โดนไปสิ
การไลฟ์ให้คนดูนั่นคืองานของพี่ อะไร
อ้าวทอดไข่ให้คนดูหน่อย
อันนี้ก็คืองานของพี่นะ
ทอดไข่คืองานของบูมค่ะ
ที่แบ บมาทอดไข่ก็คืองานของพี่อย่างหนึ่งก็คือทอดไข่ช่วงนี้เขาฮิต NPC กันคือบอกเลยว่า NPC นี่ถ้าบูม live stream เกมบูมเป็นบูมทำแน่ๆเลยแบบใครส่งของมา ไอติมไอติมไอติมอู้ลูกอมลูกอมงำงำงำโอ้เห็นมันละ เป็นรูปสล็อตสล็อต เอ๊ะเอ๊ะสล็อตอึ๊บดึบดึบดึบอย่างเงี้ยส่งมากูดูคนจีนเขาทำงานบอกเลยมันมีสาวคนนึงสาวไทยอ่ะที่แม่งส่งอ่ะ ไอ NPC อ่ะผมดูเขาบ่อยมากนะแล้วคนจีนแม่งส่งรัวๆแบบไอ้นั่นก็ ค้างอยู่อย่างเงี้ยจะรั่ว เอ้ยแต่แบบเขาทำเหมือนมากเลยนะ เหมือนเป็นอาชีพเขาอ่ะอาชีพ NPC อ่ะนี่ถ้ากูเล่น FiveM กูคงเป็น NPC เหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทอดไข่แต่เปิดแก๊สไม่เป็นนะ บูมบูมแป๊บนึง
แกรั่วปั๊บแป๊บนึงนะ
อุ้ยได้อยู่ น้ำมันไหม
นึงนี่ไฟยังไม่กระทะยังไม่ร้อนเลยมึงทอด
อ้าว
ถ้า ทอดไข่ครับ
มันก็ต้องใส่น้ำมันเลยดิ
เอ้ยกระทะต้องร้อนก่อนทอดไข่อ่ะ
ใส่น้ำมัน
ไม่ได้กระทะต้องร้อน
ก็ร้อนทั้งกระทะร้อนทั้งน้ำมันเลยไง
ไม่ได้ไม่ได้ต้องกระทะร้อนก่อน
เอา เหรอ
ใช่อ่ะถ้าเวลาจะทอดอะไรต้องให้กระทะร้อนก่อน มันยังไม่ร้อนมันต้องแบบควันขึ้นก่อนมึงเปิด เอากล้องออกหน่อยออกไปไหนอะน้องมันบังเหรอ สวัสดีครับสวัสดีที่มา TikTok กูโดนปิดกันเลย
เออ บูมันเหม็น
อะไรเหม็นนะ
ใส่ไปเลย
เอออะไร
เยอะ
แค่ฟองเดียวเองกูน้ำมันอุดตันในเส้นเลือดแล้ว
ก็ได้แล้วโบมย
ทอดธรรมดาคนไม่จำ ไว้มันคอกูขาด
ไหนอะแก๊สเหมือนไฟมันไม่แรงปะ
คนลิ
อ้ายดับ
เอา เอ้ย เอ้ย เออ
ไอ้บูมทำดิกูทำไม่ทำหรอกกลัว
เอาไปกลัวอะไรวะก็แค่ทอดไข่ไป สวัสดีครับ
ร้อนได้ยังนะ
ยังควันยังไม่ขึ้นเลย
เอ้ยนี่ไงร้อนแล้ว ร้อนแล้ว
ครูบาอาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแป๊บหนึ่งนะ มันต้องใส่น้ำมันเยอะเปล่าวะ
ไม่เยอะเยอะทำไม
ไข่ดาว ควรเยอะกว่านี้ป่ะอันนี้มันน้อยอะ
ไม่เอาน้ำมันอุดตันในเส้นเลือดตายไปดิ โอ้ย ได้แล้วมั้ง
ร้อนร้อนแล้วเหรอ สรุปไข่เน่าค่ะ
เออเน่าไปเนี่ย ดูดิกระทะยังไม่ร้อนเลย
ไอ้โบ๊คก็เพิ่งใส่อ่ะ จบ
ตอกไข่ทีหนึ่งล้างมือทีนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไงอะ
อย่าเพิ่ง
ก็นี่ไงก็แบบนี้ไง
มา
อ่ะทำดิ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเชฟบูม เชฟกระทะบูม
มันจะติดกระทะปะเนี่ย
มันติดกระทะทำไงอะ
ชีวิตอะเนาะ
บูมบูม เราลองลงแล้วขึ้นใหม่ไหมคนดูน้อยอ่ะขอดูแป๊บนึงนะทุกคน มาใหม่นะมาใหม่
จะมามึงนะทุกคน